ดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ JK พาทุกท่านมารับชมกับอดีตแท็กซี่นะคะ มาทำสีเป็นรถบ้านนะคะ กระจังหน้าพร้อมซิ่งค่ะ สีสันทำสวยเต็มคันนะคะ ทุกท่าน พร้อมทั้งท่อด้วยนะคะ ท่อแต่งไฟแต่งติดฟิล์มค่ะ ติดยึดมือถือสุดแรงสูง กระจังหน้าหน้ารุ่นใหม่ค่ะนะคะ คันนี้นะคะแต่งมาแบบสวยงามเลยค่ะทุกท่านพร้อมซิ่งเลยว่าได้นะคะ ทั้งสีสันทั้งสเกิร์ตรอบคันนะคะล้อแม็กนะคะทุกท่าน สภาพตามในรูปนี้เลยนะคะ ภาษีพรบปี 65 ค่ะเล่มพร้อมโอนนะคะ โอนเป็นชื่อได้เลยนะคะ ทุกท่านพร้อมโอนลอยไปเลยนะคะ ทุกท่าน 89,000 บาทค่ะ เป็นแท็กซี่ปลดป้ายเกียร์ธรรมดานะคะ เล่มบุคคลค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ ภายในสวยค่ะ รูปโฉมก็สวยนะคะ ทุกท่าน ขี่ใช้งานได้จริงนะคะ ในราคาที่ไม่แรงนะคะ เพียง 89,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะ ทุกท่าน ขายเงินสดค่ะงดผ่อนในทุกกรณีนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อไปดูรถไปทดลองขับกันก่อนได้นะคะ ที่บ่อวินจังหวัดชลบุรีค่ะ ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ แอดมินเพียงมาแนะนำเท่านั้นนะคะ ทุกท่านเราไม่ใช่เจ้าของรถเราไม่ใช่นายหน้านะคะ เบอร์โทรนั้นใส่ไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ